สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะอ่าวันนี้ถึงคิวนะคะถึงคิวคุณยายวรรณาของเราแล้วนะคะ ให้ลงอ่างนะคะคิวคุณยายนะคะ คิวคุณยายวรรณานะคะ โอ้คุณยาย คุณยายเอาอ่าชอบไปถูนะคะกับกำแพงนะคะ ดูนะคะ ยังไม่ยอมล้มตัวลงนอนนะคะ ยังไม่ยอมลงตัวลงนอนในอ่างนะคะดูคุณยายนะคะนั่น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 เบาๆหน่อยยายโอ้ยสีพังบโนสีพังบโน ดูนะคะ โอ้ยคุณยายเบาๆหน่อยค่ะยายค่ะ เออสะหันษานะคะได้ลงนะคะเดี๋ยวเราจะเวียนกันให้ให้ได้ทุกเชือกนะคะวันนี้ถึงคิวคุณยายวรรณาของเราแล้วนะคะ ถึงคิวคุณยายเออโห โอ้ยยายคือถูคักเทโน โอ้ โอ้โห โอ้ คุณยาย <laughs> โอ้โหเต็มที่เลยคุณยายโอ้ยกำแพงมันจิพังบนนั่นอ่ามันจิพังบนโน อ่าสิพังบนโน อ่าคิวคุณยายนะคะวันนี้ถึงคิวคุณยายวรรณาแล้วนะคะ เออ โอ้โหดูนะคะ คุณยายถูเต็มที่เลยนะคะ โอ้ยระวังขบอ่างข่อยมาสิพังเด้อแม่ยาย <laughs> โอ้ยเนาะคุณยาย โอ้โห ถูเต็มที่เลยนะคะคุณยายของเรานะคะ โอ้โห วันนี้ให้ลงแต่เช้าเลยนะคะคุณยายของเรานะคะได้ลงอ่างแต่เช้าเลยนะคะ เออเหอ ดูนะคะคุณยาย สนุกไหมยายได้ลงอ่างอ่างหรรษาจริงๆนะคะ อ่างของน้องพลอยนี่มีประโยชน์ทุกเชือกเลยนะคะมีประโยชน์กับน้องทุกเชือกเลย เออเหอ <laughs> แต่คุณยายยังไม่เห็นลงตัวลงนอนในอ่างนะคะยังไม่เห็นแช่ในอ่างเลยนะคะคันมากนะคะดูนะคะ เออเหอะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆลง เดี๋ยวค่อยๆลง อ่าฮะ โอ้โห โอ้โอ้ยสิพังบ่นอสิพังบ่นอ <laughs> เออ อ่ะทุกครั้งอาบน้ำกับสายยางนะคะวันนี้ให้คุณยายลงอ่างนะคะ สนุกไหมเนาะคุณยาย โอ้โหดูนะคะคุณยาย คุณยายของเราอ่ะเต็มที่เลยค่ะยายวันนี้อ่ะยกให้ยายหนึ่งวันนะคะอยากให้ล้มตัวลงนอนนะคะ นู่นอยู่เต็มหลังเลย คุณยายไม่ยอมลงตัวลงนอนนะคะ อ่ะเหรอ ดูนะคะ ความสุขของคุณยายวรรณานะคะ <laughs> คุณยายไม่ยอมนอนนะคะ อ่ะนอนลงค่ะยายเห็นไหมดินยังอยู่เต็มหลังเลยดินยังอยู่ข้างหลังเลยเต็มเลย โอ้โหวันนี้มีพ่อควานขัดขัดสีชวีวันให้นะคะขัดผิวให้โอ้จะได้สวยๆนะคะคุณยายค่ะดูนะคะ <laughs> อ่ะ นอนลงค่ะยายจะได้สนุกสนุกค่ะโอ้โห อย่าดันนะคะยายค่ะอย่าดันกำแพงนะคะจะพังนะคะ เออเหอะ นี่ คุณยายอินดี้ของเรานะคะ อ่ะไปยืน action สวยๆอยู่ในอ่างนะคะตอนนี้คุณยายวรรณาของเรา <laughs> action สวยๆจ้า action สวยๆ อืม อ่ะ ทั้งขัดทั้งถูให้คุณยายนะคะพ่อควาน เออโหคุณยายมีความสุขเลยนะคะวันนี้อาบน้ำมีคนอาถูเนื้อถูตัวให้ขัดเนื้อขัดผิวนะคะ โอ้โห โอ้โหดูนะคะถูใหญ่เลยคุณยายของเรา อ่าคิดว่าไม่ไม่น่าจะพังนะคะเพราะว่ากำแพงเราค่อนข้างจะหนามากเลยนะคะขอบกำแพงสระนะคะขอบกำแพงอ่าง อืม โอ้คุณยายเล่น มวนบ่น้อแม่ยาย ถูกใจไหมคะได้ลงอ่างเนี่ยถูกใจไหมยายถูกใจไหมคะคุณยายขา เออเออคุณยายโอ้ คุณยายจะข้ามกำแพงเลยนะคะจะข้ามกำแพงออกเลยนะคะ ไม่ยอมนอนเลยคุณยาย ให้ลงอ่างแต่เช้าเลยนะคะคุณยายวรรณาของเราวันนี้นะคะ ไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ อ่าคิวคุณยายได้ลงอ่างนะคะ เออโหขัดมาขัดมาขัดมาถูอย่างเดียวนะคะมาขัดมาถูตัวอย่างเดียวเลยในอ่างของน้องพลอย สำหรับคิวคุณยายวันนี้นะคะ อืม <laughs> นอนได้นะคะยายคุณยายนอนได้นะคะ เออโอ้ดูคุณยายทำโอ้ โอ้ ถูกใจยายไหมคะ ถูกใจคุณยายไหมคะ ขัดถูชวีวันให้นะคะขัดสีชวีวันให้คุณยายโอ้โห โอ้ ถูกใจค่ะถูกใจค่ะเออ อ่ะถูขี้ใครให้คุณยายหน่อยสิ อย่างหนาเลยขี้ใครอ่ะ <laughs> อืมวันนี้คุณยายของเราจะสวยนะคะวันนี้คุณยายของเราจะสวยดูนะคะ เพราะความทั้งขัดทั้งถู <laughs> ให้คุณยายวรรณาของเรานะคะ เออเหอะ มวนคักเนาะมวนคัก มีคนขัดผิวให้นะคะ ถูกใจคุณยายของเราเลย อ่ะ ถอยถอยก่อนยายเออถอยก่อนค่ะ ถอยค่ะถอย คุณยายอินดี้นะคะ <laughs> ถอยก่อนค่ะถอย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  คุณยายแปลกจังไม่ยอมล้มตัวลงนอนเลยนะคะแต่ถ้าเป็นน้องพลอยโอ้โหวันนี้ดำผุดดำว่ายแล้วนะคะดำผุดดำว่ายแล้ว <laughs> อาจจะเป็นว่าคุณยายเขาเป็นช้างเชือกใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่า อ่า จะเป็นคุณยายนะคะที่เชือกใหญ่นะคะได้ลงก่อนพี่ออมทองก่อนคุณแม่นะคะอ่า เริ่มติดใจแล้วตอนนี้คุณยายของเราโอ้โห เล่นแบบเบาๆค่ะ คุณยายบอกว่าขอเล่นแบบเบาๆนะคะขอไว้ลายไว้ก่อนนะคะ <laughs> อ่าฮะเออ ขอไว้ลายก่อนค่ะ คุณยายบอกขอไว้ลายก่อนค่ะ โอ้พี่บัว พี่บัวดูพี่บัวนะคะ <laughs> เอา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 ทักทายกับพี่บัว โอ้ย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 จะเกิดอะไรขึ้น โอ้คุณยายทักทายกับพี่บัวดูนะคะ โอ้ยพี่บัวบอกว่าอยากลงด้วยยาย <laughs> ดูนะคะ เออเออเป็นมิตรกันนะ คุณยายนะ เออ พี่บัวทักทายคุณยายนะคะ วันนี้ <laughs> พอแล้วไปคุณยาย โอ้ยน้องเล็กอยากลงอ่าง <laughs> โอ้ยเสียงน้องเล็กนะคะ น้องพลอยนะคะ เสียงน้องพลอย นางไม่พอใจนะคะ เห็นคุณยายลงอ่างนะคะ นางไม่พอใจนะคะ เห็นคุณยายลงอ่าง มีทักทายกับพี่บัวเบาๆนะคะ คุณยายของเรา เออเหอะดูนะคะ เออ นี่ นี่ อือหือ ดูดูคุณยายนะคะ เออ พี่บัวน่ารัก พี่บัวน่ารัก อ่ะ คุณยายวันนี้เล่นแบบนิ่มนวลนะคะ คุณยายไว้ลายนะคะ <laughs> อ่ะสระน้ำหรรษาของเรานะคะ เออ วันนี้คุณยายคงสบายตัวเลยนะคะ พอควานขัดสีชวีวันให้นะคะ โอ้โห ผิวสวยมากๆเลยนะคะ คุณยายอินดี้นะคะ อ่ะ โอ้ย มีใครเห็นคุณยายไหมคะ มิดไปแล้วค่ะ <laughs> คุณยายวรรณานะคะ เล็กถนัดเลยนะคะ พอคุณยายลงอ่างของน้องพลอยนะคะ รู้สึกว่าอ่างนะคะ ของน้องพลอยเล็กลงถนัดตาเลยนะคะ โอ้ย คุณยาย เล่นแบบไวลายนะคะ สไตล์คุณยายวรรณานะคะ อ่างนี้เล็กเลยนะคะ พอคุณยายลงไปนี่อ่างของน้องพลอยเล็กเล็กลงถนัดตาเลยนะคะ อ่ะวันนี้คุณยายสวยแจ่มมากเลยนะคะคุณยายสวยแจ่มเลยนะคะ ผิวพรรณออร่าเลยนะคะ <laughs> ผิวพรรณคุณยายออร่าเลยนะคะ อืม หามุมก่อน หามุมก่อนจ้าพ่อ คุณยายบอกว่าขอหามุมก่อน คุณยายไม่ยอมล้มตัวลงนอนนะคะลง แช่แป๊บเดียวนะคะลงแช่แป๊บเดียวนะคะ คุณยายไม่ยอมนอนนะคะไม่ยอมลง นอนลงอ่างนะคะ อ่ะ อ่ะอ่ะ เออ อาจจะว่าแคบด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนานปล่อยแล้ว ปล่อยอือลงอ่างแล้ว เดี๋ยวพ่อควานต้องเก็บแล้วนะคะ เอออึบโอ้โห เออเหอะ อ่ะออร่าเลยวันนี้นะคะคุณยายของเราออร่าเลย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอพักความน่ารักนะคะของคุณยายไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะไปยายไปพอแล้วมา มาพอแล้วมา